โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับนี่ช่อง mark tv w นะครับคนก็วันนี้นะครับเราจะมาหยอดน้ำยารูบิกนะครับคนก็เราซื้อน้ำยารูบิกนะครับมาจากShopee
Okay.
นะครับเราก็เอามาหยอดน้ำให้รูบิกนะครับ ก็คือวันนี้เราจะมาเปลี่ยนนะครับจากรูบิกที่กากๆนะครับรูบิกที่ไม่ลื่นเลยนะครับถ้าใครอยากเห็นว่าภาพก่อนที่รูบิกอันนี้นะครับมันจะดูดีนะครับไปดูคลิปเก่านะครับเดี๋ยวเราขึ้นรูปเลยให้นะครับ
Okay.
นะครับคนท่านผู้ชมน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าคอสทำไงคอสทำการเก็บขาวเลยโดยที่ไม่ได้ใช้วิธีเก็บก็คืออาจจะ บิดไปอีกนะครับคนแล้วก็ ขวาขึ้น อาจจะบิดย้อนกลับมา2ครั้งนะครับคน นะครับคน ก็คือบางทีเราอาจจะบิดมาอย่างนี้ เข้าคู่พอดี
ก็นะครับเห็นไหมครับว่าไอตอนนั้นนะครับรูบิกมันจะแบบโคตรฝืด
Okay.
แล้วดูตอนนี้นะครับคนหลังจากที่ผมหยอดน้ำยาเสร็จดูนะ นะครับคนคือแบบลื่นมากนะครับคนเหมือนกับตอนซื้อใหม่เลย นะครับคน คือผมบอกเลยว่าโคตรลื่น จากที่แบบรูบิกรุ่นนี้ไม่ใช่เมนหลักของผมเพราะว่าความฝืดมันแบบมันฝืดมากนะครับแล้วก็ มันเป็นแกน356ที่แบบไม่ลื่นเลยนะครับคน แต่ตอนนี้มันกลายเป็นแกน356ที่กลับมาลื่นเหมือนกับตอนซื้อมาใหม่เลยนะครับคน ก็เห็นไหมครับคนว่าเฮ้ย ผมไม่ได้เติมน้ำยาเลยตั้งแต่ซื้อมาจากโรงงานจนตอนนี้ผมเติมปุ๊บโอ้โห มันใช้ได้ดีมากนะครับคน ก็ ลองดูอันอื่นนะครับผมก็หยอดเหมือนกันอันนี้หยอด1 2 3นะครับอันนี้หยอด5หยดเลยอันนี้มันฝืดนะครับ ก็อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ เพราะว่ารูบิกที่แบบ เรียกว่าแย่ที่สุดล่ะแต่อันนี้นะครับเราหยอดหยดเดียวเพราะว่าอันนี้ลื่นอยู่แล้ว ทุกคนก็อันนี้เหมือนของผมตรงนี้มันหักนะครับเดี๋ยวเราค่อยซ่อมนะครับคน นะครับคนก็ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ลื่นอยู่แล้ว แต่ผมบอกเลยนะว่าเอ้ยตอนแรกอะรูปร่างการฝืดของมันก็คือ cut corner cutting มันไม่ได้เลยนะครับคนดูนะ แต่ตอนนี้นะครับนี่ corner cutting ได้เลย นะครับนี่45องศา เห็นไหมทุกคนได้เลย เดี๋ยวเรามาลองเล่นอีกทีนะครับ ก็ผมบอกเลยว่า speed นี่คือแบบสุดๆอะ เร็วมากนะครับคนแล้วก็ เห็นไหมครับคนผมใส่เป็นสีม่วง GS นะครับขนาดตอนที่ผมก่อนใส่น้ำยานะครับ GS แบบ โอ้โหแบบ เราใส่สีม่วงแล้วมันยังแบบหนืดมากๆนะครับแล้วก็ด้านในนะครับฝุ่นน้อยมากนะครับแต่ก็ยังหนืดอยู่นะครับแต่นี่คือฝุ่นเยอะนะครับแต่ก็ยัง ลื่นมากนะครับ ก็เดี๋ยวลอง first นะครับ first play นะครับก็คือ เราจะลองทำ ยังมีติดขัดนิดนึงนะครับแต่ก็ ดีกว่าแต่ก่อนนะครับทุกคน ผมก็ใส่ร่องตรงนี้มันนะครับ ถามว่าเอ้ยมันดีขึ้นไหมดีขึ้นทุกอันนะครับ เรา safety move ได้นะครับทุกคนนี่ ปึ๊บดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็นะครับคนก็รูบิกทุกอันนะครับมันก็แบบ ก็ดีหมดเลยนะครับอันนี้ก็แบบเบาอยู่แล้วนะครับดูเป็นรูบิกที่เบาสุดในทุกลูกนะครับแล้วก็รูบิกที่แพงสุดของผมด้วยนะครับคนแล้วก็ ของแกนนะครับ 356M นะครับดีนะครับ คือจากที่แบบเป็นรูบิกที่โคตรแย่นะครับตอนนี้แบบเร็วมากๆ speed เร็วสุดนะครับ คือผมจะเล่นตัวนี้เป็น main หลักแล้วก็ เอาไปแข่งเอาไปอะไรได้เลยนะครับคน เดี๋ยวก็มีประมาณนะครับทุกคนก็ถ้าใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ถึง 10,000 sub ไปเลยนะครับคนก็ประมาณนี้ครับคนทุกคน บ๊ายบายครับทุกคนแล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรอีกก็เม้นใต้คลิปได้เลยนะครับคน ก็ประมาณนี้ครับคนบ๊ายบายครับทุกคน